ไงบรรณารักษ์ของข้า
ว่าไงครับท่านมอร์เฟียส
เจ้ารู้แล้วใช่ไหมว่าข้ามาที่นี่เพื่ออะไร
ใช่ ข้ารู้แล้วครับท่าน และก็เตรียมรายชื่อกับหน้าตาของเขาไว้แล้ว บุคคลที่ท่านตามหามาหลายปี มาทิอัส ตอนนี้เขาได้ใช้พลังจากความฝัน และเริ่มกำลังทำลายกำแพงระหว่างสองโลกแล้ว
ได้ในที่สุดข้าก็รู้แล้วว่ามันคือมาเทียสเจ้าเมืองใต้ดินถึงเวลาแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้ข้าจะไปจัดการเรื่องอื่นก่อนเอ้ยชีวิต
ผมว่าเราควรจะรีบจัดการเขานะครับท่าน